สัตว์ห้าวเหรอเด็กเวร ห้าวใช่ไหมเด็กเวร โอ้โหพี่จะไม่ไหว
แล้ว <laughs> เอาดิเอาดิส่วนดิส่วนดิ
เออมันช่วยพี่ฟาร์มอ่ะมันช่วยพี่ฟาร์มแจ๋ว
พี่วาพี่วิน
ฮะ
อืม
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ไปไป เฮ้ยกาลีว่ะมันไม่ได้พี่น้อยหน้ามันไม่ได้ว่ะเต้ ขอบูคืนหน่อยครับ
จะเอาให้ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วู้ฮู้ เอาปะล่า เอาปะล่าเอาปะล่าเอาปะล่าอย่าห้าวห้าวเกินไปแล้วนะ
พี่พี่
นี่ไงน้องๆต้องจัดการ
พี่ดูใส่เดี๋ยวติ๊ก
เออสัตว์
มาน่ะว่าแล้ว
เอากาลีอีกแล้ว
พี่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 มาดิเชียวมา
อยากได้กาลี กา
ไปเลยไปเลย
กาลี โอ้โห อ่า พี่จัดการให้ตัวหนึ่งใช่ไหมเฮ้ย
ได้อยู่ หมึกนะพี่จะฟันหมึกเข้าเหรอ
ข้าวดีหมดแค่น้ำจิ้ม
อ่าจัดเลย
หมึกมันแค่น้ำจิ้มใช่พี่เลย เอาใครดีอะ คิวเลนปะล่ะ หายหมดเลยนะ
นั่นแหละพี่นั่นแหละเชื่อผมเออแล้วแต่ อยู่เรียนก็ได้
<laughs> เวทสามตัวเลยว่ะเราโหดเกินอ่ะน้องๆ โอ้โห มา
เว้ยเว้ย
เอาซิล
เอาดาวคืนให้พี่โจก่อน
เออเอาดาวขึ้นให้พี่โชคก่อน
เฮ้ยพี่วิน พี่โดนแดงแน่เลย
ช่างมันไม่เป็นไร โดนแดงเลยเดี๋ยวแม่งมาหาพี่เลย
หยอกหยอก
ไอสัตว์ห้าวเหรอเด็กเวร ห้าวใช่ไหมเด็กเวร โอ้โหพี่จะไม่ไหวเอ้ยแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยเมดเขาก็ไม่มาหาพี่เนาะ ไอ้เหี้ย อะไรอะไรครับเนี่ย
แล้วแล้วแล้วเลือดพี่ไปไหนหมดน่ะ
ไอ้เหี้ยโดนกาลี
คารีแรงเหรอ
กาลีมันมาหาพี่ มาอีกแล้วน้องๆ
แล้ว <laughs> เอาดิเอาดิส่วนดิส่วนดิ
เออมันช่วยพี่ฟาร์มอ่ะมันช่วยพี่ฟาร์มแจ๋วพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ฟาร์มเลยเมื่อกี้มันฟาร์มให้พี่หมดเลยว่ะ <laughs>
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมา
An ally has been defeated.
เอาว่ายังไงน้องๆว่ายังไงน้องๆว่ายังไงว่ายังไงน้อง
Defeated an enemy.
ๆยัง
ตัวมึกโซโล่นะเราอะ
โอ้ยังยังน้องๆกลับไปดูดูก่อนดูพี่ซะก่อนเฮ้ยไม่ใช่เลยนะ
ยิงวาพี่วิน
ฮะ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม <laughs> พี่บอกแล้ว
กัดดิโอ้โดนจริง
พี่บอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไปเอามันให้ late game ก่อนแป๊บนึง
พี่ต้องเอามันอะแบบแบบมาให้มันเกิดอะถ้ามันเกิดแล้วโอ้โหชิบหายไปว่าอะ
เออพี่ออกการซีซีแล้ว โดนพี่แน่ นี่นี่นี่พี่ล่อแม่งแน่แม่งกดตี
แวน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 ดิเรื่องเราน้อยเลย
เอาเล่นเล่นเฮียอะไรเราโอ้โห
จับกล้องดู
นี่นี่นี่พี่เอาคารีพี่เอาคารีขาครับ อุ้ยเอามือก่อน
Defeated an enemy.
โอ
ไม่หาชี้มึงแรงจังเหรอ
้ ตอนแรกจริงๆมันต้องออกเกาะเจาะเกาะเวทนะเว้ย
เฮ้ย
โอ้โหแม่ง
กัดดิกัดดิ อ้าวอ้าว
ตีไม่ทัน
เอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
มาดิพี่มีม้า
เอาดิเอาดิเอาดิ ดิประตูมือมา โอ้เต้ไม่โดน โอ้ ขอบูคืนหน่อยครับ
เอาให้ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็แค่ขอบูคืนเฉยๆนะน้องๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนอะไรอ่ะ
โดนแวนกับอันนั้น
โอ้โห
บท บทเล่นเลยแวนอยู่ล่างแล้ว
นี่นี่นี่
เฮ้ย
อยู่กลางนี่ไอ้เหี้ยมันจะมาเอาพี่เลย
อาชีขึ้นนะ
อุ้ย คีบหมดนะน้องๆ เต้เดี๋ยวพี่ไปพี่ไปพี่เคลียร์กลางก่อน
เอาแล้วมันเห็นมันเห็นเลือดมันเห็นเลือดเลือดหนู
ใช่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  มีเคลียร์เคลียร์ได้ปะเดี๋ยวพี่เคลียร์ไม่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 ลงละ
เฮ้ยเอาดิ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 
เฮ้ยมันโดนพี่แน่มันโดนพี่แน่มันโดนพี่แน่
เอาดิ
มันโดนพี่แน่ โวยอะไรครับ อย่าห้าวน้องๆอย่าห้าวน้องๆเฮ้ยมารับพี่หน่อยมารับพี่หน่อย วู้ วู้ อะไรล่ะครับมึงเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเต้เต้ทำเลนหนูดีๆนะ
ยาก โอ้ยากบอกเลย อันนี้มีสกิลไป
<laughs> เอาปะล่า เอาปะล่าเอาปะล่าเอาปะล่าอย่าห้าว
พี่พี่ เชียเชียเชีย
เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยได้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 เฮ้ยเออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้โหเอาอีกเอาอีกเอา
มาดิ เฮ้ยแม่งเอ้
อะไรเนี่ยน้อง
ย
An ally has been defeated.
ๆน้องเต้กับเวเลสของเขา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยังไง
ได้อยู่
พี่เดี๋ยวพี่จะได้ป้อมโชว์เดี๋ยวพี่
ได้อยู่ได้อยู่
พี่จัดการให้
อ่า
ใครทำหนู มีคนทำหนูใช่ไหมใครอีไวโอใช่ไหม
ไวโอไวโอไวโอเฮ้ย
ไวโอใช่ใช่ไหมกาลีใช่ไหม
เอาดิ
เดี๋ยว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 กูดาวอยู่
โดนยิงโดนยิง
อืมกูดาวอยู่
An ally has been defeated.
มันต้องโดนอีกาลีดอก เจอกูแน่ อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
เขาไม่ให้ผมเลย
พี่ไม่ออกตัดเลือดอย่างนี้ก็สวยดิ
เออต้องจัดการ ทำน้องพี่ได้ไง เกินไป
ไปเลย
เออ
เอากาลีดีกว่าวะ
เรากาลีว่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้อีเนี่ย มันห้าวเกินไปแล้วนะ นี่ไงน้องๆนี่ต้องจัดการ
พี่ดูใส่เดี๋ยวเทป
เออใส่เดียวดิใส่เดียวดิโชว์ดิโชว์
อืออืออือมา มา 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 มา
ใส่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 เลย
เพื่อนมันมาเร็วๆมาอ่าว่า
เอากาลีอีกแล้ว
พี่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 มาดิเกียวมา
นี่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  นี่ ไงนี่ไง เฮ้ยเอามือเอามือเอามือพี่ชอบหมึก อร่อยดีหมึกย่าง
An ally has been defeated.
ใช่ แหวนอย่างแรงอะ
แวนใครแรงใครแรงบอกพี่ แรงใช่ไหม
แหวนพี่โคตรแรงโอ้ยโอ้โหเลือดมัน
แรงใช่ไหม
โอ้ยโดนจุ๊บ เฮ้ย
แวนแรงใช่ไหมน้องๆ ต้องเจอพี่
เฮ้ย
แวนแรงใช่ไหม ใครแรงอีกหมึกไหม
ต่อดิ
ไม่ไม่เอาแล้ว
ทำไมเอาอะ
เลือดหมดแป๊บนึง เดี๋ยวก็โดนกาลีสอยไม่ได้น้อยหน้ามันไม่ได้ ยังไม่ตายกับกาลี
แกตลิง อ้าวพี่มีมันแหลมไอ้เกี้ยว
เอ้ยพี่จะไปเอากาลีพี่มันไส้มันต้นเกมนะฮะกดเลือดพี่ครึ่งหลอด ต้องจัดการ
เฮ้ยมาดิ
พี่จัดการให้ กาลีใช่ไหม กาลีใช่ไหมนี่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 
Your team has destroyed
เปิดป้อมแหกด้วยนี่นี่ไงไบโออีกครึ่งหลอด สี่วิสี่วิพี่เข้าได้
เลือดหมดเริ่มหมดไปต่อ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 โอ้
นี่ไง พี่สโลให้พี่สโลให้ เยี่ยมันเข้าได้นะเนี่ย
อาชีแม่งแรงว่ะ
สามสอง แม่งกลับไปรีเลือดแล้ว ไอเต้เปิดดังเลย
พี่พี่เรียนเรียกผมไหมเนี่ย
โอ้อะไรครับเนี่ย น้อง เอฟ ซี ครับโอ้โห เร็วๆดิเต้สักหน่อยก็ยังดี damage ร้อยสองร้อยอ่ะไว้ไว้ เร็ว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 
โอ้เพื่อนคนนี้
ดูดิ
อู
ไปกลับบ้านกลับบ้านน้องๆ
้
โอ้โห
ว่าผมโดนพิษที่ตาย
มากดีมาก มาก พี่ขอแค่นี้แหละ ไปไป เฮ้ยกาลีว่ะมันไม่ได้พี่น้อยหน้ามันไม่ได้ว่ะเต้ กาลี
<laughs> เอาดิอ่ะอ่ะ
พี่จัดการมันเอง กาลีดอกเรือมู
อนุมาอย่าง
อ่าโอเยคุณวินัยแชร์ด้วย ใครจะเป็นคน ใครจะเป็นคนโดนใครจะเป็นคนโดน
ทักทักทัก
โอ้โห ปล่อยกลางนั่นแหละเต้กระตุกใครมาดิ กระตุกมันมา
นี่ไงเคสเนี่ย
เฮ้ยไอ้เคสเนี่ยไอเวนโยนแล้วมันโยนมันโยน
หลุดเว้ย
มันนี่แหละ
อู้
พี่จัดการเองกาลีอ่ะ
จบจบจบ
พี่จะจัดการมันเอง พี่อยากได้กาลี
ผมไม่ได้ใครเลยไม่เอานะ
กา กาลีโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
เย้ป่าโคตรเอา ล็อกความด้วย
ตายเลย กาลีมันเอาพี่ พี่ไม่ยอมนะ ใจไหม
พี่ได้ยินเสียงอะไรป่ะพี่มีน
อะไร เสียงอะไรอ่ะ
พี่ได้ยินเสียงอะไรป่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ฝนตกโคตรหนักอ่ะ
เออ
ดีนะผมยังเล่นได้ไม่ไม่เป็นไร เฮ้ยวินัยมายังวินัย
ไป
วางสายแล้วนะหวังว่าคงจะวางสายแล้วนะ ได้ดาวคืนแล้ว
โอ้ไม่วางสายอย่าเพิ่งเล่นนะพี่ไม่เอานะคุณวินัย
มันจะแหลกๆอะถ้าไม่วางสายวินัย
เดี๋ยวก็ โอ้โห น้อง